สวัสดีค่ะ ดิฉันธนวรรณธนคเสรณีนะคะ เป็นคนไข้ของคุณหมอกันค่ะ ก็เป็นคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงมาตลอดนะคะ เพราะว่าคุณหมอที่จากการตรวจสุขภาพที่อื่น ก็จะพูดเรื่องนี้แต่ว่าก็จะให้ ควบคุมเรื่องอาหารมา ก็ก็จะมีเรื่องคอเลสเตอรอลที่กังวลค่ะ ตอนที่ตรวจสุขภาพเสร็จก็เซอร์ไพรส์เลย เพราะว่าคุณหมอเจอค่ะ เจอเจอสิ่งที่เราไม่อยากมี แต่ คือด้วยความด้วยความเป็นคุณหมอกันนะคะเขาเขาไม่ค่อยยอมแพ้กับจุดเล็กๆ เขาเห็น <laughs> เขาเห็นจุดเล็กๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลกับเราในอนาคตเขาก็เรียกไปตรวจแบบละเอียดมากจนจนไอไอสิ่งเล็กๆที่เราเจอจากที่อื่นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วมันจะสามารถนำไปสู่ เรื่องไม่ดีในอนาคตได้อะค่ะ ก็ที่ตรวจเจอก็จะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกกังวลมากนะคะ เพราะว่า มันมันก็คือส่วนหนึ่งของโรคหัวใจอะค่ะ แต่ว่าคุณหมอก็ได้อธิบายอย่างละเอียดว่ามันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ซึ่งถ้าเราดูแลสุขภาพของเราดีๆซะตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย มันก็จะไม่ไป step ต่อไปที่มันจะกลายเป็นบอลลูนหรือว่าจะต้องไปบายพาสอะไรในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เลยได้ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ดีค่ะ รู้สึก รู้สึกเลยว่าตัวเองดี ซึ่งมันก็แปลกมากเลยค่ะ พอตรวจเจอว่ามีเส้นเลือดในหัวใจก็รู้สึกว่าหัวใจไม่ดี แล้วก็คุณหมอก็มีมีให้คำแนะนำมีจ่ายยาด้วย แล้วก็ซึ่งพอพอเราได้ทำตามคำแนะนำของคุณหมอก็คือตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าหัวใจดีขึ้นด้วยค่ะ ความรู้สึกที่ ได้เป็น วี ไอ พี ตลอด คือไม่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ย ไม่เคยได้รับการดูแลจากคุณหมอโดยตรง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบจากจาก พยาบาลหรืออะไรเงี้ย แต่แต่คือคุณหมอกันเนี่ยเขาจะมาดูแลตั้งแต่เข้าถึงโรงพยาบาลเลยค่ะ แล้วก็เอ่อเหมือนเหมือนญาติเหมือนเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งอะค่ะ